ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฉาก๊วยเบตง
โอ้
วุ้นดำ
ดังมากนะครับร้านนี้ เรียกว่าถ้า walk in มากินไม่ได้กิน ต้องจองมา
ใช่
ซึ่งเมื่อวานเราก็
อืม
walk in มาไม่ได้กินนะ ก็เลยต้องจองไว้
อืม
แล้ววันนี้ถึงมาได้กินไหนดูซิเป็นไงบ้าง อร่อยไหม
โอ้เดี๋ยว อืมหวานอร่อย้อ่ะ
โอ อร่อยมาก
อืมหนึบหนึบ
เพื่อนๆ ใครที่จะมาเที่ยวเบตงก็ต้องกินนะครับ ร้านเฉาก๊วยเบตง
วุ้นดำ
ออกมาจากตัวเมืองเบตงเพียงประมาณสัก สามสี่ กิโลแค่นั้นเอง
อืม
ชื่อก๊วยเบตงวุ้นดำนั่นเองชื่อร้าน นี่
หวานมากเลย
อืม
ลองกินน้ำซุปดู
อืม นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ
เราจะกินน้ำดู
เท่านี้ก่อนนะ
หวานอร่อย แล้วเจอที่การที่พักที่เที่ยว
อืม โอเค